อุ้ยแม่
เพื่อนของครูเพื่อนของเพื่อน
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเงี้ยคนเนี้ยเขารถ อุบัติเหตุคว่ำแล้วเป็นอัมพฤกษ์ อยู่แบบหลายปีมากแล้ว
ครูดูเบาๆค่ะครู ฮะครูคะ
มีสายฟังเมื่อไหร่เอาหูฟังมา
จริงเหรอคะ
นั่นแหละคุณถือว่าคุณช่วยเขาแล้ว
เขาดีขึ้นเนสจะบอกแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้พูด
เขาดูเนี่ยตอนไหนเขาดู
ทีวีก็ดูเขา
เอามาพลึกใช่ไหมครับ
คงเปิดดูแล้วก็แบบเหมือนพยายามจะแบบ พยายามจะมูฟตัว
บอกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันส่งผลทุกอย่างแหละ
เขาก็เลยแบบรู้สึกแบบพอเห็นเนสเขาก็เลยฝากบอกว่า ฝากมาแบบขอรูปเนสอะไรอย่างนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ว่าเราก็เอาเลย
ตัวใหญ่
ส่งไปเลย
เอาไวเลสอะติดพันแน่นๆเอา
แล้วติวก็ถ่ายรูปติวไปเองแล้วก็แบบเนี่ยเนสเนี่ยเนสค่ะ
ทีนี้จากเอามาพึกเอามาพาด
อันนี้ไม่ใช่เนสนะอันนี้เรียกว่าโมเนส
โมเนส
โมเนส
โอ้ยครูติวจริงเหรอ
จริง มา
คืนนี้สวดมนต์แผ่เมตตาเขาด้วยเลย
ในสวดทุกวันเลย
แล้วก็จะส่งคลิปเป็นแบบ แต่ก็ไม่เอาดีกว่าอันนี้หายดีเดี๋ยวส่งกลับไปว่าหายดีๆหนึ่งสอง
เฮ้ยหน้าเน็ตบาน
อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เพื่อนที่จางเขาต้องเป็นเทพไง
อุ้ยช่วยครับ นี่ออกมาเป็นตัวเลย
ไม่เห็นเขาคิดตั้งแต่ตอนแรกเหรอเขาอ้าวนางไง
นี่ไงนะ
จบเลย
ทำไมไม่สวยเลย
จบเลยจะเล่นมุกต่อจบเล่นไม่ได้
ถ่ายเองไหม
ถ่ายเองค่ะ
จะถือเองได้ไหม
ก็มือไม้อ่อนไปหมดแล้วอ่ะ
ก็โอเคตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
เราบอกแล้วไงว่า
โอเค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 
มันไม่ได้ต่างอะไรเลย
ได้จริงๆอ่ะจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาได้อยู่
ความเป็นตัวตน
เอาไหนที่สวยดี
อันนี้นวลนวลอันนี้ซิซี่เล็ก
เอานี้ดีกว่าเอาสีนี้
โอเค
ปากส้ม
มาสิ
ได้
อะไร
บอกว่าให้หายเร็วๆด้วยนะคะ
ไม่ได้เลยพี่ไร้เห็นจริง
มันไล่ปืนเลยแหละ
เป็นเพื่อนของ
เป็นเพื่อน
วันนี้เราจะ
เพื่อนของเพื่อนครูติวใช่ไหม
ฟ้าด้วยการที่
ด้วยกัน
ใครจะล้างจานให้วันนี้
พี่จันนี่ครับ
โต้ล้างมายังอ่ะ
แล้วครูติวดีใจอ่ะ
ตอนแรกฟังก็แบบอุ้ย
ก็ได้อะล้างให้หน่อย
ขนาดนั้นเลยเหรออะไรครับบอกก็
ล้างให้หน่อย
เขาได้ไม่เป็นไรไว้ให้เป็นแบบใจชื้นๆหน่อย
แป๊บนึง
พี่ซันนี่
พี่ส่งไปให้แล้ว เนี่ย หลายปีแล้วเนี่ย
จะได้ดูผมพี่ได้บ้าง
ไม่ค่อยดีหน่อย
นี่มาพลาดเลยนะจริง
ดีใจอ่ะ
วันนึงแล้ว
เกิดอาการรักพี่ขึ้นมาเลยนะ
หลายปีแล้วแล้วก็แบบเหมือนแบบ
ผู้หญิงผู้ชายครับหน้าบวม
แต่ได้ผู้ชายถือว่าทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้ว
ทำไมหรอ
พี่ดีใจอ่ะ
ส่งรูป
หน่อย
ให้
ค่ะ
อะไรเหรอพี่นี้
เขาดีขึ้น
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 พี่มันอยู่ที่กำลังใจ
ไม่เป็นไรหรอก
อะไรอยากรู้จังเลยอ่ะ
แล้วไงเดี๋ยว เกมเหมือนเดิมอีก
ดีอ่ะ
รอบสองเมื่อกี้พี่นุ้ยว่าโอเคนะ
ก็เล่นด้วยกันน่ะ แต่รอบสอง
เราทำให้คนอื่น
อย่าดูว่านี่รอบสอง
เขาดีขึ้นจากการที่เขาแบบ
ใกล้จะแบบ
ดูแล้วก็คิดไปด้วยอย่าดูผ่าน
ฮัลโหลคุยกันบ้างก็ได้นะ กินเลยนะ
เฮ้ยลำที่สองแล้วลำแรกลำไปลำ
ใช่ที่บ้าน